สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปันปลือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาและลาวตอนบนค่ะ และก็มีอ่าพายุโซนร้อนกำลังแรงดานัสค่ะ อ่าบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน และก็พายุโซนร้อนกำลังแรงมูนค่ะ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ พายุสองลูกนี้ค่ะ จะไม่มีอาจจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ ดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ มาดูเรดาร์สุราษฎร์ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ จากประอ่าจากอ่าทะเลอันดามันค่ะ เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพระค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะ เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ และก็อีกอ่าอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ บริเวณอ่าวไทยค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาดูข้อมูลฝนสถานี ยี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเลว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นแห้งๆค่ะ ปริมาณฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอชะวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะ มาดูกันไม่ได้จังหวัดค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุงค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัดสุราษฎร์ อ่า นครศรีธรรมราชค่ะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และกาญจนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัด อ่า ยะลาค่ะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมเรืออ่าวไทยวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูขานไม้สภาวะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่สิบถึงสิบสามกรกฎาคมค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ วันที่เจ็ดถึงวันที่แปดค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศอ่าก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว